ครับ ต้อนรับสู่รายการภาษาอังกฤษคิดสนุกครับ วันนี้คุณจะเสนอ ดูสุกร E ออกเสียงแอะตัวอย่างคำที่ใช้ลงสอง E เช่นคำว่า elephant แปลว่าช้างจากนี้คำว่า elephant เอาไปใช้เป็นสำนวนเป็นหลายแบบเลยครับ เช่น Eat an elephant on one white egg at a time หมายความว่าจะทำงานใหญ่ให้สำเร็จ ได้ต้องเกิดจาก การทำงานชิ้นเล็กๆประกอบกันเช่นประโยค When I kids are overwhelmed all to what to I always remind them that you can only eat an elephant one bite at a time หมายความว่า เมื่อ ลูกๆของฉัน ลูกๆสู้ศึกเหนื่อยกับการบ้าน ฉันมักจะบอกว่า ทำไป เดี๋ยวก็เสร็จเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย กดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย ภาษาอังกฤษครับ
อืม